ถ้าทุกคนเป็น FC เราจริงๆอ่ะอย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม สวัสดีทุกคนเราAtompakonนะครับ ในคลิปนี้มาพูดคุยเล่าให้ฟังแล้วกันเป็นประสบการณ์ชีวิต แล้วก็มาร้องทุกข์แล้วก็มาคุยกันกับคนติดตามของเรา เราต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้เว้ย เพราะงั้นคลิปนี้จะไม่มีการวาดรูป คลิปนี้จะไม่มีการแบบว่ามา DIY ใดๆ แต่ว่า Story Times ว่ะ เอาล่ะคร่าวๆก็คือเราโดนไม่อยากใช้คำว่าโจรเลย เราจะพยายามใช้คำพูดหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะพอดีว่าเราโดนบุคคลต้องสงสัยงัดเข้ามาในสตูของเรา แล้วก็เอาของของเราไปหลายอย่าง แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือเขาสวมบทเป็น FC เป็นแฟนคลับเราด้วยเว้ย จะเล่าให้ฟังเริ่มต้น ย้อนกลับไปในประมาณอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์ที่แล้ว เหตุผลที่เราไม่ออกมาพูดทันทีก็คือเรารอให้กระบวนการทางคุณตำรวจเขาดำเนินการ แต่ว่านี่ก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์เกือบ2อาทิตย์แล้ว ทุกอย่างก็คือยังแบบ ก็เลยมาเล่าให้ฟังกันก่อน ตอนนี้คือแบบไม่ได้ panic ใดๆ แต่เป็นอาทิตย์ก่อนนั้นคือ panic มากน่ากลัวมากนะฮะ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้เว้ย ปกติเราก็จะถ่ายคลิปในสตูนี้ที่ทุกคนเห็นนี่คือสตูในการถ่าย เราไม่ได้นอนที่นี่นะฮะ เราก็จะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ตามปกติกับทีมงานเนาะ แต่ว่าวันเสาร์ก่อนนั้นน่ะเราก็เพิ่งถ่ายโปรเจกต์ A บ้านตุ๊กตาผีไปเสร็จ ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านนะฮะ ก็มีทีมงานคนหนึ่งแวะเข้ามาในสตูวันเสาร์นางก็โทรมาช่วงบ่ายสองบ่ายสามบอกว่าเฮ้ยพี่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้น พี่ได้มาเขียนโต๊ะหรือเปล่า เขียนโต๊ะอะไรวะ มันมีเบอร์โทรแปลกๆมาเขียนบนโต๊ะ เบอร์โทรแปลกๆเบอร์โทรอะไร ปรากฏว่ามันมีใครไม่รู้มาเขียนเบอร์โทรแปลกๆบนโต๊ะทำงานในห้องทำงาน ก็ช็อกกันใหญ่เลยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ก็เลยรีบตรวจสอบว่าแบบมีของอะไรหายไหมเพราะว่าไม่มีใครจะมาเขียนเบอร์โทรเล่นบนโต๊ะถูกไหมก็ลองเช็คคร่าวๆดูก็มีของหายไป 2-3 อย่าง รีบเช็คของมีค่ารีบต่างๆเลยเว้ย ของที่หายไปชัดเจนเลยเนี่ยที่เราเห็นปุ๊บแล้วหายไปปุ๊บก็คือ iPad อันเก่ามือ2นะฮะแล้วก็โทรศัพท์เครื่องเก่า แล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์ที่สำรองข้อมูลคือแบบ เอา จะเอาก็คือเอาที่สำรองข้อมูลกูไปนั่นมันก็คือคลิปเก่าๆเมื่อปี2ปี3ปีก็คืออยู่ในนั้นหมดเลยเอาไปหมด แล้วทำไมรู้ป่ะเราก็เลยไปเช็คกล้องวงจรปิดช่วงนี้ที่เราติดกล้องวงจรปิดไว้นะฮะไปเช็คดูว่ามีใครมาวันนั้นหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นมีใครหยิบไปหรือเปล่า โป๊ะเชะมีคนหยิบไปจริงๆด้วยเป็นคนแปลกหน้าเราได้คลิปทุกอย่างเราได้หลักฐานทุกอย่างเราไม่ได้บอกเลยนะว่าคนที่หยิบไปนี้คือเป็นโจรนะไม่ได้บอกไม่ได้พูดนะเข้าใจตรงกันจะขออนุญาตเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการโชว์กล้องวงจรปิดในห้องทำงานของเราเดี๋ยวจะโชว์บางมุมที่มันแบบออกอากาศได้แล้วกันเนาะแล้วก็จะขออนุญาตเบลอหน้าคนแปลกหน้าคนนั้น วันเสาร์ตอนเวลา 11 โมงกว่าๆคุณคนแปลกหน้าเขาก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่หน้าสตูของเรานะฮะแล้วคุณแปลกหน้าก็คือเดินไปที่หลังสตูแล้วงัดประตูหลังบ้านเข้ามาซึ่งเป็นความผิดของทางเราเองที่แบบว่าสตูเนี้ยสตูใหม่แต่ว่ามันเป็นอาคารเก่าที่เราบอกว่านำมาปรับปรุงเป็นสตูแล้วมันมีหลายอย่างที่มันยังแบบมันเป็นของเก่าอยู่นะฮะหลายอย่างมันแบบยังสามารถสะเดาะอะไรเข้ามาง่ายอันนี้เป็นความผิดของเราเองที่มันแบบไม่เรียบร้อยแต่ตอนนี้แก้ไขแล้วนะอย่าคิด <laughs> อย่าเลยขอร้องอย่าเอาของเราอีกเลย <laughs> อย่าพยายามเข้ามาอีกเลยพอแล้วเราซ่อมแซมแล้วงั้นมาจากข้างหลังนะฮะเปิดมาปุ๊บเราไม่แน่ใจว่าเขาเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าข้างหลังก็จะเป็นที่สต็อกเก็บของอุปกรณ์ศิลปะต่างๆอุปกรณ์กระดาษสีเสือเราเข้าใจว่าเขาคงจะงงว่าแบบว่าคืออะไรวะสีเต็มไปหมดกระดาษเต็มไปหมดอุปกรณ์ต่างๆเต็มไปหมดไม่มีของมีค่าอะไร ที่จะหยิบไปได้เลยสีอะคริลิกอะไรเงี้ยสีน้ำสีไม้อะไรเงี้ยเอาไปทำไมแต่จริงๆมันแพงนะแกสิ่งที่คนแปลกหน้าเขาหยิบมาดูก็คือเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในงานต่างๆอย่างเช่น heat gun blower เป่าลมแรงๆอะไรเงี้ยเขาหยิบมาดูแสดงว่าเขาเป็นคนที่สนใจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นางหยิบอันนี้มาดูด้วยนางหยิบหมวกไอรอนแมนที่ฉันประดิษฐ์ขึ้นมา DIY หมวกกริฟฟินดอร์ถุงมือธานอสหยิบมาเล่นมาดูและความช้ำใจคืออะไรรู้ป่ะ ความช้ำใจก็คือนางกินข้าวในสตูของฉันนางเข้ามาตอน 11 โมงใช่ไหมเข้ามาถึงคงจะหิวแล้วก็กินข้าวกล่องที่เราเตรียมไว้เผื่อใครหิวมาม่าอะไรเงี้ยนางกิน คุณแปลกหน้าคุณหิวข้าวกินข้าวกล่องกูหมดเลยนะฮะแล้วก็คงจะสำรวจอยู่ในนั้นสักพักหนึ่งคุณพี่ก็เปิดประตูเข้ามาในสตูนะความช้ำใจอีกแวะเข้าห้องน้ำก่อนฉี่แล้วไม่กด ฉี่ทิ้งไว้แล้วไม่กด เราใจดีเราใจเย็นโอเคไม่กดหยามกันมากอ่ะทีนี้นางก็เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์หลักของเรา main event คือนางเข้าไปที่ห้องตัดต่อห้องทำงานซึ่งเป็นห้องที่เราจะไม่ค่อยถ่ายในคลิปเพราะว่ามันมีมุมทำงานมุมต่างๆที่มันจะแบบว่ามีเอกสารลับอะไรต่างๆนะโชคดีคือนางไม่เห็นกล้องนี้เข้ามาปุ๊บคุณพี่ก็เดินเลยสำรวจเริ่มสำรวจกันอยู่ในห้องอ่ะมีของอะไรบ้างนะของอะไรบ้างต่างๆอะไรอย่างนี้คือคุณพี่ค้นของหรือของทั่วมากแต่คุณตำรวจบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่โจรมืออาชีพไม่ได้บอกเป็นโจรไม่ได้มืออาชีพในการแบบ รื้อจะเอาทุกอย่างเพราะว่าของมีค่าหลายอย่างถูกวางอยู่แล้วก็ไม่ได้แบบว่าหยิบกลับไปอย่างเช่นกล้องถ่ายวิดีโอหรือคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยคือเขาแค่ดูว่ามันเป็นอะไรบ้างแต่เขาไม่หยิบไปงงไหมเอาไปแต่ของแบบกระจุกกระจิกนางก็ไปรื้อของฝากแฟนคลับที่เราได้มาจากงานหนังสือแบบจดหมายของฝากดาวกระดาษที่แบบแฟนคลับเราเอามาให้นะไปสำรวจดูป้ายว่าอ๋อนี่คือสตูอะไรวะ YouTube คืออะไรวะอ๋อนางนี่น่าจะเป็นเจ้าของแน่ๆเลย ไปอ่านจดหมายแฟนคลับ เพื่อสำรวจว่าที่นี่คืออะไร อ๋อ สรุปก็คือ อ๋อ นี่เป็นสตูดิโอสำหรับทำ YouTube นางโน้ตไว้ในใจ นางก็สำรวจของออกมาดูหยิบอะไรเงี้ย พยายามหาของที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ ไม่แน่ใจว่าได้เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นอะไรหรือเป็นยังไง จะบอกว่าเป็นแฟนคลับหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน สิ่งหนึ่งที่เพิ่งมาคิดได้ว่าแบบอะไรหายไปก็คือไฟสตูดิโอของเรา เราจะมีไฟอันพกพา ไฟสตูดิโอพกพา อันเนี้ยจริงๆแล้วมีราคาแพงมาก แต่เราไม่ได้แจ้งความเพราะเราเพิ่งนึกได้ว่าแบบมันหายไป เป็นไฟขนาดไซส์เท่ามือถือ อันเนี้ยทนน้ำทนอากาศ เป็นไฟพกพาขนาดเล็กแล้วไฟแรงมากเว้ย อย่างที่บอกนางชอบอิเล็กทรอนิกส์ นางน่าจะชอบอันนี้ แต่ไฟเนี้ยมันจะต้องมีสาย เราเข้าใจว่าที่นางพยายามหาเดินไปเดินมาเนี่ยนางพยายามหาสายชาร์จอันนี้เว้ยว่าแบบสายอันนี้อยู่ที่ไหนแล้วต้องเสียบอะไร คือนางก็หาอยู่สักพักหนึ่งค้นเปิดตู้เปิดอะไรหา น่าจะหาสายนี้แหละ เพราะว่าน่าจะเข้าทางคุณพี่เขาเนาะ ก็หาไปสักพักหนึ่งมีการเปิดอ่านจดหมายของเรา เปิดอ่าน paper เอกสารของเรา คือเห็นกูหมด เห็นข้อมูลกูหมดนะ เอกสารนั่งอ่าน แล้วคืออะไรรู้เปล่าลูกชายเรานางเพนซิล ก็ออกมาทำความต้อนรับให้สมกับเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าถิ่นนะ ออกมา welcome สวัสดีครับ คุณพี่มาทำอะไรเหรอครับอ๋อ ออกมาคอเคลียร์กับโจรเอ้ยไม่ใช่ออกมาคอเคลียร์กับคนแปลกหน้า ลูกชายออกมาปุ๊บเอาแกแบบเอ๊ะเพราะว่าเราเลี้ยงน้องเพนซิลไว้ที่สตูเนาะนางก็ออกมาเล่นด้วยมากลิ้งซ้ายกลิ้งขวา ไม่ได้มีการขู่ไม่ได้มีการอะไรเลยไม่มีคุณโจรก็ทำไมเอ้ยไม่ใช่คุณโจรคุณแปลกหน้าก็ทำไมก็เป็นทาสแมวก็คือเล่นก็งิ้งก็งิ้งก็งิ้ง คือเพนซิลมึงเลี้ยงเสียเขาสุขมากพูดเลยจนสุดท้ายเนี่ยคือนางหยิบจับอะไรได้ไปเยอะมาก แต่มีจุดหนึ่งที่คุณที่คนเนี้ยเงยหน้าขึ้นมาแล้วเจอกับกล้องวงจรปิด แล้วเพิ่งจะสังเกตได้ว่าอ๋อมีกล้องวงจรปิดอีกตัวที่ฉันไม่ได้ถอดออกไปช็อตนี้แหละทำให้เราได้เห็นคุณพี่หน้าตาของคุณพี่ว่าเป็นยังไงบ้าง คือแบบน่าจะตกใจประมาณหนึ่งแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือไปเอาจดหมายของ FC อ่ะที่บอกว่าให้พี่อะตอมนะคะขอบคุณที่ติดตามอะไรเงี้ยเราจำแผ่นนี้ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนขึ้นมาใหม่นะอันนี้เป็นจดหมายของ FC ที่ได้มาเราอ่านทุกแผ่นแล้วเราจำแผ่นนี้ได้ว่ามาจากใครเราต้องขอโทษที่จะต้องขึ้นรูปของอันนี้นะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าน้องคนนี้เป็นคนร้ายแต่ว่าคุณน้องคนนี้โดนคนแปลกหน้าเนี้ยแอบอ้างเขาหยิบจดหมายนั้นมาแล้วก็วางบนโต๊ะคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ไม่เอาไปนะงงไหมวางแบบตั้งใจเลยขอบคุณพี่อะตอมนะคะที่แบบตึ๊ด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 แล้วนางก็ไปหยิบปากกาในห้องอ่ะหยิบขึ้นมาแล้วก็เขียนบนโต๊ะเลยไม่ได้กระดาษนะจ๊ะ เขียนบนโต๊ะไม้เนี่ยเขียนเบอร์โทร08ตึ๊ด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 ขออนุญาตเบอร์โทรแล้วลงชื่อด้วย White ปลอมว่าเป็น FC แอบอ้างว่าฉันบุกเข้ามาฉันเป็น FC นะจ๊ะที่ฉันคิดไว้นะนางน่าจะแบบพยายามป้ายความผิดให้คนอื่น ว่าแบบเบอร์โทรนี้คือคนที่เข้ามาปุ๊บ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  FC จ้าอะไรเงี้ยลงชื่อไว้ขออนุญาตเบอร์โทรเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เราโทรแล้วมันไม่มีเบอร์นี้อยู่จริงเป็นเบอร์ที่ยังไม่เปิดบริการแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีเบอร์นี้แล้วไปตรงกับใครแล้วก็หยิบ iPad ที่มันพอจะเอากลับไปได้โทรศัพท์อะไรเงี้ยเอากลับไปแล้วก็ออกจากห้องไปเพนซิลก็ bye bye อย่างเงี้ยและที่มันหายไปอีกก็คืออะไรรู้ป่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่งมาม่าอาหารแห้งต่างๆเอาไปด้วยแต่ยังไม่พอหม้อไหกระทะเครื่องครัวของเรามันเอาไปโอ้ยนางก็มีความเดินแบบสำรวจในสตูดิโอของเราคือมันเป็นช่วงเวลาที่สตูดิโอเรารกมากเพราะเราเพิ่งถ่ายเสร็จใช่ไหมนางก็แบบนี่อะไรนี่ตุ๊กตาอะไรเดวิดคือใครนี่เศษอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็ออกจากที่นี่ไปดีที่ไม่ได้หยิบเอาของมีค่าไปมากกว่านี้แต่ที่เอาไปอ่ะมันก็มีค่าประมาณหนึ่งอยู่แล้วก็กลับออกไปประมาณบ่ายสองกว่าๆหรือบ่ายสามนี่แหละแล้วคลาดกับทีมงานแค่แบบประมาณครึ่งชั่วโมงเองมั้งคิดสภาพถ้าแบบว่าน้องทีมงานมาเจอในตอนที่แบบว่าชายแปลกหน้าอยู่ในห้องอ่ะคุณพี่มันอันตรายมากเลยนะมันโคตรน่ากลัวเลยนะตอนนั้นคือหลอนคือทุกคนใจสั่นหมดเรื่องราวก็เกิดขึ้นประมาณนี้แล้วก็มาที่สตูหลังจากที่ได้ข่าวก็แบบมาเช็คว่าอะไรหายไปแล้วก็ทำการแจ้งความไปที่สน.ไปที่ให้ตำรวจนั่นนี่ตำรวจก็ตีหน้าผากเนี่ยอะไรวะมันพฤติกรรมมันนี้มันแปลกๆสรุปมันยังไงอะไรยังไงมีการเก็บหลักฐานนะครับมีการเก็บลายนิ้วมืออย่างที่บอกว่านางกินข้าวนะคือตอนนี้มีหลักฐานแล้วก็มีรูปประกอบเรียบร้อยแล้วรอแค่พิสูจน์แล้วก็ดำเนินการอะไรต่อกันไปนะครับรอจากทางตำรวจอยู่ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครก็ตามพฤติกรรมแบบนี้ไม่โอเคถึงแม้จะว่าเป็น FC จริงๆพฤติกรรมนี้ไม่โอเคหรือไม่ใช่ FC ก็ไม่โอเคเราพูดในฐานะที่แบบว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เรามีผู้ติดตามแล้วกันเนาะเราเข้าใจว่ามีเพื่อนยูทูบเบอร์หลายคนที่เคยเจอพฤติกรรมคล้ายๆแบบนี้การบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวหรือการอะไรก็ตามแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเพราะคุณจะถือเป็นคนแปลกหน้าลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้ไม่ใช่เรื่องดีแล้วทุกคนกลัวไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้จักกันว่าแบบเฮ้ยนี่คือน้องตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดหรอโอเคเข้ามาในบ้านพี่เลยจ้าไม่ เราเคยต้องย้ายคอนโดมาแล้วรอบหนึ่งเพราะว่ามันมีเรื่องน่ากลัวแบบเนี้ยเกิดขึ้นเว้ยคอนโดเก่าตอนนั้นน่ะเราก็เดินขึ้นเดินลงจากคอนโดใช่ไหมแล้ววันหนึ่งอ่ะที่หน้าประตูหน้าห้องอ่ะก็มีจดหมายสอดเข้ามา ในห้องเป็นจดหมายจาก FC บอกว่าผมติดตามพี่อยู่นะครับผมเห็นพี่ขึ้นและลงคอนโดทุกวันเลยแก มันน่ากลัวมากอ่ะโอเคติดตามกันใน YouTube ก็ดีแต่อะไรก็ดีพิมพ์เข้ามาในแชทดิพิมพ์เข้ามาใน DM อะไรพิมพ์เข้ามาในรูปภาพหรืออะไรก็ตามที่มันแบบว่าอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแต่ว่าคอนโดนี้คือบ้านของเรานี่คือพื้นที่ส่วนตัวของเราสิ่งที่ทำแบบนี้ก็คือน้องกำลังลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของพี่เหมือนหนังในซีรีส์ Netflix อะที่แบบมีคนตามเราอยู่แล้วก็แบบมีคนรู้ว่าเราอยู่ที่นี่มีคนรู้ว่าเราขึ้นคอนโดกี่โมงขึ้นบ้านกี่โมงลงกี่โมงถ้าเกิดเป็นคนไม่ดีอ่ะเขารู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วเขาจะดักตีหัวเราเมื่อไหร่ก็ได้นึกออกปะ ไอคอนโดเก่าคือฉันได้จดหมายนะฉันย้ายเลยนะเพราะเราเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ introvert เราไม่ชอบให้ใครมาลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว เนี่ยฮะอ่ะอย่าหาทำ เหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกัน ขอพูดแทนเพื่อนๆอินฟลูเอนเซอร์แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ support เรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานเรา แต่ว่าพื้นที่ส่วนตัวคือพื้นที่ส่วนตัว เรายินดีพบปะ ยินดีพูดคุย ถ้าอยู่ในพื้นที่สาธารณะที่เหมาะสม หรือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ทุกคนมีชีวิตส่วนตัวกันนะฮะต้องรักษาระยะห่างประมาณหนึ่งแต่ถ้าเป็นงานแบบ อุ๊ย ไปเจอกันที่งานนี้นะแก ไปเจอกันไปแจกลายเซ็นอะไรเงี้ย อุ๊ย คุยได้เมาส์มอยได้เลย แต่การเข้าหาในความรู้สึกไม่ปลอดภัยแบบเนี้ยไม่ได้ แต่ทีนี้ชายแปลกหน้าคนนี้เป็นใคร เราไม่รู้ ตอนนี้ทางตำรวจเขากำลังสืบหาข้อมูลอยู่ ที่ผ่านมาตอนนี้เราเบลอใช่ไหมเบลอหน้าอยู่ อยากจะขอความช่วยเหลือคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกัน ขอความช่วยเหลือว่าแบบพบเห็นชายแปลกหน้าคนนี้ เราไม่ได้บอกว่าคนนี้เป็นผู้กระทำผิดนะ ขออนุญาตพูดออกตัวไว้ก่อน เผื่อจะมีเหตุผลทางกฎหมายใดๆก็ตาม เราไม่ได้บอกว่าคนนี้เป็นผู้กระทำผิด แต่ว่าเหตุการณ์วันที่ของเราหายอ่ะ เราเจอชายคนนี้ในสตูของเราเวลาเดียวกัน เพราะงั้นเราอยากจะได้เบาะแสใครที่รู้จักคนนี้หรือใครที่เคยเห็นคนนี้ให้ข้อมูลมาหน่อย อาจจะขึ้นภาพให้ อันนี้คือใบหน้าของชายแปลกหน้าที่เข้ามาในสตูของเรา ใครที่เจอหรือเคยเห็นหรือพบเบาะแสอะไรเงี้ยติดต่อเข้ามา แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าเห็นคนหน้าตาคล้ายๆแบบนี้แล้วไปประณามเขาว่าเขาเป็น อะไรเงี้ยมันมีกฎหมายเรื่องพรบคอมพิวเตอร์อยู่นะฮะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางผู้ใหญ่ทางตำรวจเขาดิวแล้วกันเนาะถ้าเจอเบาะแสแจ้งเข้ามา ขอบคุณที่ช่วยกันดูแลอ้ออีกอันหนึงก็คือโซนที่เราทำงานอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นอยู่ในโซนบางนา เพราะงั้นชายแปลกหน้าที่มาในบริเวณนี้ก็น่าจะอยู่ในโซนเดียวกัน อาจจะไปเจอตามที่เขาขายของมือสองหรือที่มันเร่ขายที่มันแบกระดิน เขาอาจจะเอาสิ่งนั้นไปขายต่อ หรือเปล่าอันนี้เป็นสมมติฐานขึ้นมานะก็ว่ากันอีกทีเอาล่ะสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรา แล้วก็โชคดีที่ไม่มีใครเปลี่ยนอะไรเลยโชคดีมากๆ ถึงแม้ว่าของมันจะหายไปแล้ว เราไม่ได้กะว่ามันจะได้คืนหรอกแต่ว่าที่จะมาบอกกันวันนี้คือ อย่าทำแบบนี้ เราผ่านเวลานั้นประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วตอนนี้เราแบบดีขึ้นแล้วถ้าเป็นอาทิตย์ก่อนคือแบบ <sighs> จิตใจเปราะบางมากนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราเข้ามา แล้วก็ช่วยดูแลกันต่อไปเนาะยังไงก็ตามรักษากฎหมายรักษาพื้นที่ระยะห่างกันไว้ เราจะได้อยู่กันต่อไปนานๆ โอเค วันนี้ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ทีละเรื่องบ๊ายบาย